ฮึบฮึบฮึบปิดประตูก่อน เอื้อยเองค่ะ เอื้อยจะมาซื้อขนมไปให้แม่ปลาบู่ทอง เอื้อยเอามา20 บาท ซื้ออะไรในเซเว่นดีนะ อย่าพูดพร่ำทำเพลงกันเลย เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ไปกันค่ะ พี่หุ่นล่ำนี่เขามองอะไรหนูนะ มาตามมาแล้ว โรออนเหรอ เฮ้ย อันนี้ไม่น่าจะกินได้นะ พวกขนมของกินที่กินได้ไม่น่าจะใช่ตรงนี้แฮะ ไปตรงอื่นดีกว่า เยลลี่เต็มเลย มีเยลลี่หนอน โอ้ยของชอบหนูเลยเนี่ย เฮ้ย ขนมกระดาษคิตตี้ อันนี้แหละ แม่ปลาบู่ต้องชอบแน่ๆ อันนี้แหละ คิดตังเรียบร้อย ไปกัน แม่ปลาบู่ต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆเลย ปกติกินแต่รำข้าวไง วันนี้ได้กินขนมกระดาษคิตตี้สักที แหมคงจะฟินน่าดูเลยอ่ะ <laughs> ฮึบขึ้นรถกันค่ะ เฮ้ย รถก็ไม่ได้ล้างตั้งหลายวันแล้วเนี่ย อึบฮึบฮึบ อึบอ่ะ มาแล้ว แม่จ๋า แม่จ๋าเอื้อยมาแล้วจ้า ฮึบ หนูลงไปหาแล้วนะ แม่จ๋า เอื้อยมาแล้วจ้า แม่ นี่มีขนมมาให้ด้วย โอ้ยลงทางนี้เหรอ ไม่น่าจะลงได้อะเดินกลับไปลงบันไดทางนู้นดีกว่า โอ้ยแม่ไม่ยอมมาสักทีอะ นั่งรออยู่แถวนี้ก่อนดีกว่าไหมอะแม่ นั่งแถวนี้ก่อนก็ได้อะ หนูกินเจลลี่หนอนรอแม่พลางๆก็แล้วกันนะคะ แม่ ไม่มาสักทีหนูกินหมดนะบอกให้ไม่รอนะ แบบ อร่อยนะเนี่ยเปรี้ยวๆหวานๆอมๆดูดๆแน่ แม่มาแล้วจ้ะเอื้อจ๋า มาเยี่ยมแม่เหรอลูก ขอบใจมากนะจ๊ะ แม่ปลาบู่มาแล้ว แม่ปลาบู่ทองของหนู แม่ตัวทองเหลืองอ๋อยสมชื่อเชียแม่จ๋านี่ ดูสิ หนูซื้อของมาฝากอะ อะไรเหรอลูก หืม อ้าวแล้วรำข้าวของแม่ล่ะลูกเอ้ย ไม่มีหรอกจ้า นี่เดี๋ยวมีขนมกระดาษ ซึ่งมีต้นกำเนิดจากประเทศเยอรมันมาฝากอ้ำลองกินดูนะ หนูชิมดูก่อนนะแอบโอ้ยหล่นแฮ่ เอ้า แล้วไหนว่าจะให้แม่ลองชิม แฮ่เดี๋ยวป้อนให้ใหม่จ้ะแม่จ๋าอะ งำงำงำอร่อยไหมอะ ขนมอะไรก็ไม่รู้อ่ะลูกทำไมมันจืดๆอย่างนี้แล้วทำไมเด็กๆชอบกันจังอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าหนูก็ชอบนะมันอร่อยอ่ะหอมหอมหวานหวานๆอร่อยปะแล่มปะแล่ม แม่ว่ามันเหมือนกินฟิวเจอร์บอร์ดทาน้ำตาลนะลูกนะ เฮ้ยแม่ก็ว่าไปอ่ะถ้างั้นลองชิมเยลลี่นี่ก็ได้อ่ะอันเนี้ยเยลลี่หนอน ปกติแม่ก็กินเหยื่อปลาที่นักตกปลาหน้าโง่มาตกอยู่แล้วล่ะจ้ะอันนั้นน่ะหนอนงับ อ๊อยงับแรงจังเลยนะเนี่ยโอ้โหแม่นี่สาย dark ตัวจริงเลยนะเนี่ยเฮ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าจะกินมือหนูเข้าไปซะแล้วสิเออแม่จ๋าหนูลาก่อนนะค่อยเจอกันใหม่วันหน้านะคะ จูบแค่ขี้หูมั่งนะจ๊ะแม่จ๋าชักมีกลิ่นตุ่นๆละบ๊ายบาย ขอบใจนะจ๊ะลูกเอ๋ยแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ แน่นอนจ้ะ ไปแล้วนะจ๊ะ ขนมกินไม่หมดแฮ่ดีเลยเราก็กินต่องับงับ อร่อยจะตายอะขนมกระดาษอะแม่ปลาบู่ทองก็เฉยเฉยกินไม่เป็นซะงั้นน่ะฟิวเจอร์บอร์ดทาน้ำตาลโธ่คิดมาได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังค่อยเอาของชอบมาฝากแม่ใหม่ละกันนะไปละค่ะท่านผู้ชม เฮ้ยลูกเอ๋ยเอาอะไรมาให้กินก็ไม่รู้แต่ละอย่างอ้วกออกมาดีกว่าเออเออสำรอกออกมาให้หมดเลย ว้าต่อหน้าไม่กล้าอ้วกนะเนี่ยเกรงใจ ไอเราก็กินไม่เป็นซะด้วยสิไอขนมพวกนี้เนี่ยลาไปก่อนนะท่านผู้ชม